อ่ะชอบไหมชอบไหม ท่อ พี วี ซี หัดเดินวิธีทำง่ายมากไปดูกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ พี วี ซี หัดเดิน ก็คือท่อ พี วี ซี เหลือใช้ของเรา เดี๋ยวเราจะเอามาตัดเป็นท่อนๆ ตามขนาดเลยนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สิบสี่เซนแปดอันยี่สิบห้าเซนแปดอัน อันนี้มี ข้อต่อข้องอติดมาด้วย แล้วได้สามสิบห้าเซน สามสี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างกัน ตากไว้จนเปียกเออฟังไม่ผิดหรอกนี่แหละตากไว้ตั้งแต่เมื่อคืนฝนมันตกก็เลยเปียกลืมเก็บเอามาผึ่งต่อเดี๋ยวแห้งแล้วเราก็จะมาทำกันต่อเลยอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะสามทางแปดตัว ข้องอแปดตัว ท่อ พี วี ซี สิบสี่เซนแปดเส้น ท่อ พี วี ซี ยี่สิบห้าเซนแปดเส้น และท่อ พี วี ซี ยาวสามสิบห้าเซนสี่เส้น มาทำความยาวยี่สิบห้าเซนกันก่อน อันนี้ต่อปับปับ อืมมันก็ได้ความยาวประมาณนี้ทุกคน ใส่ข้อเข้าไป เดี๋ยวก่อน อันนี้มันจะต้องตัวนี้มันจะต้องไปขึ้นข้างบน แบบนี้เอาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยทีเดียวโอเค ไม่ได้สูง นี่เรามาทำในห้องแคบๆฝนตกทุกคน ได้แล้วนะหนึ่งชิ้นนี่ก็คือจะเป็นตัวฐานนะทุกคน แล้วทุกคน เราก็ต่อเหมือนกันกับตัว ฐานข้างล่างเลยนะคะทุกคนเราก็จะได้รูปแบบเป็นแบบนี้ สองอันอันใหญ่อันหนึ่งอันเล็กอันหนึ่ง เอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกัน นี่ เส้นที่สามสิบห้าเซน เราก็ใส่ไปเลย จะใส่อันบนก่อนหรือจะใส่อันล่างก่อนก็ตามแต่สะดวกเลยทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอามาเสียบกับอันนี้ ปึ๊บปึ๊บ นะทุกคน นี่ แล้วก็มาเสียบอันนี้ จะต้องเอียงนิดนึง ปึ๊บปึ๊บเอ้ยนี่ทุกคนได้แล้วเห็นไหมพอจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันก็ต้องงอนิดนึงปุ๊บ เสร็จแล้ว อันสุดท้าย เป็นไงล่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลย รอน้องตื่นก่อนมาแล้วจ้าพรีเซนเตอร์ตื่นแล้ว มาเนี่ยมาหายาย มาหมุนกลับหลังหัน เออแต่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  อาจารย์ปูดำละขยำปูนาอันนั้นนั่นนั่น เสียการส่งตัวอันนั้นนั่นนั่นนั่น ถ้าใครไม่มีเวลาทำเองเดี๋ยวนี้เขามีแบบสำเร็จรูปแล้วนะกดดูได้เลยเราปักพิกัดไว้ให้แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยจ้า